กำลังมองหาบันได ที่ตอบโจทย์ทุกงานช่างในบ้านและนอกบ้านใช่ไหมครับ ขอแนะนำ TFA บันไดพับได้อลูมิเนียม ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีมาตรฐานทหาร แข็งแรง ทนทาน และที่สำคัญที่สุดคือ ร้านกล้ารับประกันตลอดการใช้งาน ให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย รายละเอียดสินค้า รับประกันตลอดการใช้งาน มั่นใจในคุณภาพสินค้าได้อย่างเต็มที่ ปรับเปลี่ยนรูปทรงได้ถึง 8 แบบ พับปรับเปลี่ยนรูปทรงได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทรง A หรือแบบพาดตรง เพื่อให้เหมาะกับทุกงาน ความปลอดภัยและแข็งแรงกว่าเดิม อลูมิเนียมหนา 6.5 มิลลิเมตร น้ำหนักเบา แต่แข็งแรงทนทาน ข้อพับล็อกตัวใหญ่ แน่นหนา ป้องกันการพับงอโดยไม่ตั้งใจ ยางรองขาบันไดโพลิเมอร์ ช่วยยึดเกาะพื้นผิวได้ดีเยี่ยม ไม่ลื่น มี 3 ขนาดให้เลือก 3.8 เมตร รุ่น 12 ขั้น เมื่อกางเป็นทรง A จะสูง 1.8 เมตร 4.8 เมตร รุ่น 16 ขั้น เมื่อกางเป็นทรง A จะสูง 2.3 เมตร 5.8 เมตร รุ่น 20 ขั้น เมื่อกางเป็นทรง A จะสูง 2.9 เมตร บรรจุภัณฑ์อัปเกรด บรรจุมาอย่างดีด้วยคอลัมน์ฟองอากาศ เพื่อป้องกันความเสียหายระหว่างการขนส่ง ไม่ต้องกังวลเรื่องบันไดอีกต่อไป สั่งซื้อ TFA บันไดพับได้อลูมิเนียมวันนี้ บันไดที่ใช้งานง่าย ปลอดภัย และคุ้มค่าด้วยการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ